สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ นำพาทุกท่านมาเบิ่งเรือโบราณครับ เรือเก่าครับ บ่แม่นเรือโบราณ เป็นเรือ 55 ฝีพายยุคแรกของอำเภอมหาชนะชัยครับ นี่ครับ มีเรืออยู่นี่สองลำ เพิ่นเอามาเก็บไว้ที่โฮงเรือนะครับ เป็นเรือขนาด 55 ฝีพายครับ เรือลำแรกคือเรือสร้อยฟ้า นี่ครับ ติดไว้ว่าเรือสร้อยฟ้า และเรืออีกลำหนึ่งครับ เป็นเรือเจ้าพ่อเรืองชัย นี่ครับ สภาพเรือของเรือสองลำนี่ สภาพตอนนี้บ่สามารถใช้การได้แล้วนะครับ เรือลำนี้คาดว่าจะบ่ได้ใช้แข่งขันมาโดนครับ โดนแล้วนะครับ เบิ่งจากสภาพ เบิ่งจากตัวเรือแล้วนะครับ เรือผุพังหลายครับ นี่ครับ เบิ่งจากตรงนี้ครับ สิปวกกินแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เอามาเก็บไว้ มาเก็บอนุรักษ์ไว้ครับ เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำการแข่งขันเรือยาวนะครับ นี่สภาพเรือ สภาพซีรีส์นะครับ ผมนำภาพมาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ โอ้โห ท้องเรือครับ ขาดเบิดแล้วนะครับ ท้องเรือ แล้วก็นี่ครับ ตัวเรือเป็นเรือขนาด 55 ฝีพายทั้งสองลำนะครับ เป็นเรือขนาดใหญ่ 55 ฝีพายครับ โอ้โห เป็นตา แหม น่าสงสารเรือครับผม <laughs> เฮาเป็นคนฮักเรือนะครับ เห็นเรือ เห็นสภาพเรือแล้วก็น่าสงสารครับ ก็คงจะเป็นเรือที่บ่ได้ใช้แข่งขันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเรือด้านหลังนี่บิดเบี้ยวแล้วนะครับ นี่ แต่ก็เพิ่นก็เก็บไว้ในโฮงเรือ โฮงเรือก็ดีอยู่ครับ โฮงเรือก็กันฟ้ากันฝนได้นะครับ นี่ด้านบนเพิ่นก็เก็บ นี่ โขนเรือครับ เก็บโขนเรือไว้นะครับ ทั้งสองลำนะครับ เก็บโขนเรือไว้นะครับ นี่ครับ เรือจะบิดแล้ว จะบิดเบี้ยวแล้วนะครับ เพราะเรือบ่ได้ใช้งานครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ติดวัดพระธาตุ วัดพระพุทธบาทยโสธร วัดพระพุทธบาทยโสธร วัดพระพุทธบาทยโสธรก็อยู่ห่างจากนี่ไปก็ประมาณจัก 400 เมตรนะครับ นั่นครับ แนมไปเห็นนั่นวัดพระพุทธบาทนะครับ เป็นเจดีย์ นี่ครับ เจดีย์ เจดีย์พระพุทธบาทครับ แล้วก็เลยจากนี้ไปฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์นี่ครับ เรือกะเก็บไว้นี่ละนะครับ นี่ผมนำภาพมาให้ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ เรืออยู่นี่สองลำครับ นี่ครับ สองลำเป็นเรือขนาด 55 ฝีพาย สมัยก่อนเรือสองลำนี้ก็เป็นที่เชิดหน้าชูตานะครับ แต่ว่าตอนนี้กาลเวลาเปลี่ยนครับ ยุคสมัยเปลี่ยน กาลเวลาเปลี่ยน ก็คงจะบ่มีฝีพายครับ บ่มีคนสืบต่อ บ่มีคนสานต่อ และก็แถวอำเภอมหาชนะชัยช่วงนี้ ณ ชั่วโมงนี้เพิ่นก็บ่ได้ทำการแข่งขันเรือยาวขนาด 55 ฝีพาย หรือเรือใหญ่ๆ แล้วนะครับ มีแต่แข่งเรือเข็ม เรือขนาด 10 ฝีพายนะครับ กะเรือชุดนี้ก็คงจะต้องเก็บนะครับ แล้วก็คงจะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับ นี่ โอ้ ขอบเรือครับ พินเรือ ตอนนี้ผุพังเบิดแล้วนะครับ ผุพังเบิดแล้ว เกินจะซ่อมนะครับ เรือชุดนี้เกินจะซ่อม เกินจะเยียวยาแล้วนะครับ เหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับ สำหรับเรือสองลำนี้นะครับ ก็คือเรือสร้อยฟ้านะครับ นี่เรือสร้อยฟ้ากับเรือเจ้าพ่อเรืองชัย เป็นเรือขนาด 55 ฝีพายทั้งสองลำนะครับ ผมนำภาพบรรยากาศของเรือมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ที่นี่บ้านหนองยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ